น้องต้นไม้หัวก็เสร็จแล้วนี่เลยอ่ะต่อได้ไหมเดี๋ยวแม่ทำให้นะ นี่อันนี้ก็เป็นตัวที่เราต่อกันเมื่อกี้นะ ก็มาอยู่รวมกับเพื่อนๆ
สวัสดีครับน้องจะมาต่อเลโก้
สวัสดีครับ น้องต้นไม้ใครให้เลโก้น้องต้นไม้มาครับ
หน้าตาล
โอ้โหน้องชอบไหม ชอบใช่ไหมน้าตาลให้เลโก้น้องต้นไม้มาน้าตาลเนี่ยเป็น FC ของน้องต้นไม้นะคะเพื่อนๆ นี่ซื้อเลโก้แบบนี้มาให้น้องต้นไม้ด้วยนะ เดี๋ยววันนี้แม่เปิ้ลกับน้องต้นไม้จะมาต่อเลโก้อันนี้กัน อันนี้เลโก้อันนี้เป็นรูปอะไรนะครับน้องต้นไม้
กับกันโลกา
โอ้ไหนน้องต้นไม้ก็มีแบบให้เพื่อนๆดูด้วยใช่ไหมนี่เป็นแบบนี้เลยนะเหมือนกันเลยนะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกันเลยโอเคไหม
โอเค
โอเค อ่ะแกะดูซิข้างในมีอะไร
เป็นอย่างนี้ครับทุกคน
ไหนข้างในเป็นยังไง โอ้นี่นะข้างในเขาก็จะมาเป็นแบบนี้เลยนี่เป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะแล้วก็ เขาก็จะมี แบบให้เราดูด้วยในกลางให้เพื่อนๆดูซิ นี่วิธีการต่อ ไหนให้เพื่อนๆดูหน่อยโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยวิธีการต่อ นี่นะคะน้องๆเขาก็จะมาเป็นแบบนี้เลยไหนอีกฝั่งนึงขอดูอีกฝั่งนึง โอ้โหเขาจะมีนี่วิธี1 2 3 4 5 6 7นี้เลยนะแล้วก็จะเป็นสีให้เราดูเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะแม่จะแกะแล้วนะ นี่ก่อนอื่นแล้วก็แกะอันนี้ก่อน มาต่อกันเลยนะ
อุ้ย
โอ้โห
ชิ้นไม่ใหญ่นะ
ไหนดูซิอันที่หนึ่งดูตามรูปก่อนโอ้โหยากเหมือนกันนะเนี่ย
ชิ้นมันเล็กนะ
สีน้ำตาลสีนะคะน้องๆนี่แกะแล้วก็จะเป็นอันเล็กๆแบบนี้เลย นี่นะคะใช้เวลานานแน่นอนกว่าจะต่อเสร็จแต่ไม่เกินความสามารถของแม่เปิ้ลโอเคเรามาเริ่มต่อกันเลย นี่เราทำตามนี้เลยนี่เลยนะคะค่อนข้างยากตอนที่ ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะน้องๆตอนที่เอาอันเนี้ยเนี่ยเสียบลงไป ให้เขาต่อกันเนี่ยให้มันต่อกันอย่างเงี้ยโอ้โหมันนี่ค่อนข้างยากนิดนึง นี่ได้แล้วชั้นที่นี่นะคะน้องๆชั้นที่3ชั้นที่3มาเดี๋ยวเราเอาอันนี้วางไว้
ชั้นที่ 8
ให้เพื่อนเห็นก่อนว่าเราอ่ะจะทำแบบนี้นี่
ชั้นที่
ชั้นที่4แล้วนะน้องต้นไม้ชั้นที่4แล้วเย้ นี่ได้ส่วนตัวแล้วน้องชั้นที่8 ใกล้เสร็จแล้วนะ ใช่ไหมครับรออีกแป๊บนึงนะ
ต้องเอาหัวกับแขน
ใช่เดี๋ยวเหลือหัวกับแขนนะรอแป๊บนึงนะ
ได้
โอเค
5 นาทีนะ
5 นาทีได้เลยตัวเสร็จแล้วนะคราวนี้อะไร
อันนี้ตัวเมื่อกี้ กับโล่
โล่โอ้โห
โล่อยากได้อยู่
นี่ตัวไหนไหนดูซิเอาโล่มาให้เพื่อนๆนี่
โล่
เนี่ยตรงเนี้ยใส่ลงไป โอ้โหนี่ได้แล้ว
ห้ารับนะ
นี
เด็กถูก่วัน
นี่น้องต้นไม้ น้องต้นไม้นี่เราได้แล้วนะ
แล้วหัวขา
หัวยังไม่เสร็จหัวกับขายังไม่เสร็จรอสักครู่รอสักครู่5 นาทีต้นไม้ไหนขาได้ยังช่วยเพื่อนดูขาหน่อยโอเคมาเอาขามาใส่เลย
5 นาที ไม่ต้องมี พี่ต่อเอง
ปึ้งมาอีกข้างหนึ่งนี่
แล้วหัว
โอ้โหนี่เราเสร็จแล้วนะ
ล่ะ
หัวยังไม่เสร็จเลยรอก่อนทีละขั้นตอนส่วนหัวก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะน้องๆนี่ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะ น้องต้นไม้หัวก็เสร็จแล้วนี่เลยต่อได้ไหมเดี๋ยวแม่ทำให้นะเสร็จแล้วนะคะนี่เราก็จะเอาหัวต่อเลย
เย้
เจ๊ง
แม่
โอ้โห เสร็จแล้วนี่เลยนะคะนี
แม่พาบุญเพื่อน่
โอ้โหเหมือนเป๊ะเลยน้องต้นไม้เอาไปเลยนี่เหลือด้วยนะเหลือหรือต่อไม่ครบไม่รู้นะ
แม่ครับเอาไปรวมกับเพื่อนเพื่อน
เอาอะไรเอาโลกาเนี่ยเหรอครับไปรวมกับเพื่อนๆโอ้โหได้เลยไป
ได้เหรอ ดูนี่
โอ้โห เพื่อนๆมายืนรอคอยนานหรือยังเนี่ย ฮะ
ตีหัวขาวเลย
ไหนเพื่อนๆไหนดูโอ้โห โอ้โห นี่เพื่อนๆมายืนรอกัปตันอเมริกาตัวใหม่เหรอ ไหนดูสิ โอ้โห สุดยอด อ้าว แล้วนี่หัวไปไหนเนี่ย
อยู่ที่นี่
แล้วหัวไปไหนเนี่ย
อยู่ตัวนี้อยู่ตัวนี้อยู่ตัวนี้
อ้าว แล้วนี่ทำไมหัวไม่ตรงอ่ะ
วิตวง
นี่ตัวอะไรเนี่ย
ชาน้อยวินัม
เอ้ยธานอสเวนอมและนี่จาวิททำไมหัวเป็นเวนอมล่ะ ใครทำเนี่ย ฮะ โอ้อ๋อเขาถอดหัวได้นี่อันนี้ก็เป็นตัวที่เราต่อกันเมื่อกี้นะก็มาอยู่รวมกับเพื่อนๆของน้องต้นไม้แล้วเรียบร้อ
ทนฟัน
ย โอเค โอ้โห วันนี้น้องต้นไม้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะ
เหลือแต่ฝันท้อได้
โอเค วันนี้น้องต้นไม้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ